มีอย่างกันครับตั้งไหนเดี๋ยวผมไปเบิ่งกันครับทุกคน
ก็น้องมึงใหญ่กัน
ฮะโอ้ยนี่ครับ ผมมาเบิ่งเข้าเจ้าต่อยบักตาลบ่ท่านครับ อุปกรณ์ในการต่อย โอ้ยบ่ท่านครับบ่เห็นหมักตาลโอ้ ก็ยังมีกลิ่นหอมจังหน่อยนะ หอมอยู่ครับผ่าตาลเป็นอยู่บ่นี่
บ่เป็นจ้า
โอ้เบิดมือได้แน่ขายได้จักร้อยละมือ
ได้300
300
จ้า
ที่เบะกี่ปลาปู ปลานั่นดูสุโปนะชิมอิดรสนมรสแข็ง
เอาแบบนิ่มๆนี่ชิมแบบนิ่มๆแนวใดก็ได้ครับแนวใดก็ได้ <laughs> ปลานี่ครับตาลสดๆนะครับเป็นปลาขายครับ
โอ้สไปสกี้นะเจียววันเนื้อ
โอ้พอดีมากบ่ทันเป็นตอนเอาลงเมื่อกี้นี่ เอาครับนี่คือ บักตาลนะครับบักตาลสดๆนะครับ กินน้ำตาลแม่นบ่เมื่อกี้นี่ หวานเนาะ
หวานตาลน้ำตาล
น้ำตาลสดก็มีครับ
ตัวน้ำมันไฟมันไหม้แล้วไฟไหม้ทุ่งเลยมันไหม้แล้ว
ฮะ โอ้
ตัวพอมันไฟไหม้แล้ว นี่ตัวแม่มันเนี่ยออกลูก
นี่แม่มันออกลูกนี่เนาะโอ้
ตัวพอมันไฟไหม้เลย
ไฟไหม้ฮะ พาบักตาลกินครับ
อีกแล้วนะ
อะโปะตัวในเว่น่ะ แบ๊ละ
แล้วอีกแล้วนะ
ตาลสดๆแซ่บครับ
คั
นเอาไปแช่เย็นให้ เวรีกูดเลยครับ
ยอม
ใช่
อันปันเดอะ
นี่
บวงไป
ได้แล้วบ่
บวงกดอันนั่ง
กัดเลยบ่
ตามในแค่บวง บวงกดแล้ว
โอ้
ต้องมีบ่วงจกจะไหน
จกเลยครับจกนี่จกได้อยู่ผมจกเก่งอยู่ นี่โอ้เนื้อมัน นี่ครับ
บ่วงพอดีเลย
แซ่บครับ
เอาแม่เพชร
แซ่บเลย
ฮะกันบ่เสียบแล้วลองก็โรเสียบอ่ะ อาเมนไปอาเมนได้เยอะเลยเสียบอาเสียบจนบิดในดิ อาเมนได้เยอะเลย
โอ้แซ่บครับหอม very good สด
โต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 อาบุญนี่สนใจตามมือได้โตเลย
ผู้สาวมากินตาลครับ แซ่บอยู่บ่ผู้สาว ยกโป้ดู
แค่นตาลหรือเปล่า
เพราะน้ำแตกจ่อยๆ พอดีแซ่บครับ ขาดอย่างเดียวคือเย็นถ้าแช่เย็นนี่ปลาโต้ แซ่บไปเลยนี่สดสดจากต้นเลยครับนี่
ตัวอีนะฮะจุตัวปะในมุ
ครับ เนี่ยผมซิมอีกอันหนึ่ง
เสือดื้อได้เอ้ยรู้กันได้ได้
เขาว่าบดนี่ครับ เบิ่งเนื้อมันนี่ครับอุ้ยนิ่มนุ่มปานวุ้นนะครับนี่ ปานวุ้นเลยนี่โอ้
ตบก็มาเจาะหาเกยึงเกเนาะโอ้ยว่า
เบิ่งครับ
ยอมลึก
ใจเบิดอันปันเลอะเลย
ครับมื้อนั้นพอดี
อะไร
ครับ
บุญได้โจะเปิดกีนะ โดอันนะ
เอาทุ่งสวย ทุ่งสวยหมดเลย
งวดเดอันในให้ไปอ้าวเลย
มีน้ำอยู่นี่
ตัวใคร
ตัวลงวัด
ฮะ
ตาลบ่มีน้ำ
มีน้ำคือมะพร้าวอีกได้เนาะแซ่บอีกได้เนาะ
มันบ่มีน้ำตาล
บ่มีอ่ะ
นอกจากตัวพ่อมัน
ผู้สาวหิวตาลเมื่อแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> ผู้สาวได้ตาลเมื่อแล้วครับ ผู้สาวโสดนะครับสวยงามน่ารักทุกคนขยันนะครับ
ไม่ใช่ อ้วนว่าได้ใจตู้หรือว่าอ้วนได้ใจตู้เลย
นี่คือโอ้วัตถุดิบ นี่คือมันน้อยบ่นี่มันกินบ่ได้เลยมันบ่นี่
อันย้อมันอันย้ออันแซงอ่ะอัน้ติดต่อยหอยตาม
โอ
เบตาปะ
คือมันมีความผิดพลาดเนาะมันตกมาแล้วมันคือมันต้นกันเอาเจ้าลองฟันมึงดูใหญ่
เออมันติดต่อยหอยตาม
โตหัน
ตัวไหนตัวนี้บ่ เอา
อันเมนเนี่ยอันติดต่อยหอยตามนะ
เอา ตัวหันเอายาย
มันบ้องพูดอะไรเราก็รู้มันบ้องพูดอ่ะ
คือมันอยู่ไกลกันเนาะมันติดกันมันเลยตกเนาะ
มันติดต่อยหอยตาม
บ่ได้เจตนาแต่ว่าลงมา เอา
ติดต่อยหอยตาม
เอา
ลอดดูดบุคิดนะฮะ
เอา ลองฟันเบิ่งยายเอ้ย
เอาไปตามอันละ
ปอ
มันนะมันไปเฮ้ยมันไปรถ
บ่ลอกใส่ที่
ปันจัง
เอา นี่ต้องให้มืออาชีพนี่แม่ ปั๊บ หังเมียก็อย่ายื่นแขนเข้าไปผัวฟันนะ
ออดเกินเนี่ยอันติดต่อยหอยตามเนี่ย
เอา
เทละ
อันติดต่อยหอยตามลูกน้อยมันลูกน้อยเล่าไม่ลูก
บ่เป็นเนาะ
อัน ลูกอ่อนนั่นน่ะอันติดต่อยหอยตาม
เบิ่งนี่มันเป็นอะไรหน่วยหน่อยๆบ่มีเนื้อบ่มีน้ำนั่นเบิ่งส่ง
มีอยู่มีแต่น้ำบ่มีเนื้อ
ไม่ได้เลย
โอ้มันกำลังเนาะกำลังคล้ายๆจะเป็นเนาะ
กำลังจะเป็น
ปลาหลอดดูดจิ้มปั๊บโหลด โอ้นี่ก็ได้อีกแบบนึง
เจ็ดเนี่ยน้ำทางขึ้นแล้ว
อุ้ยเบิ่งดูผมอยากเบิ่งดู มักแล้วเท่งในน้ำทางนี่คนละมักโหลดโอ้หนาวอุ้ย
ต้องมา
คักอีหลีทางเลยน้ำลายขนาดนี้โอ้ น้ำสดๆโอ้นี่ก็กินได้คือกันครับแต่ว่ามันยังเป็นน้อยมันคล้ายๆวุ้นเนาะมัน
เป็น
คือมันพาแล้วมันยังอันนั้นยังเอาออกเป็นเนื้อบ่ได้นี่
บวงกอดอีก
เออบ่ว่า
ได้ เบ็ดเจ็ดไว้เอกเบ็ดจิ้มไว้
เออ
บาโตเนี่ยอันสิปันไป
ดูดก็ได้ครับดูดได้ ปลาตัวดูดบักตาลเห็ดไปทั่วทีบทั่วแดนอู้น้ำย่อยเลย
เฮ้ย อันรุ่นน้ำแตกนี่แบบ
อือหือ
ในเจงในเม็ดรุ่นน้ำแตกนี่
เสพลึก
ปลาตัวสักเลยมาหลอก เอ้ย เดี๋ยวอุปกรณ์มาเลยครับ
บูประหลาดจะไป
เสียบซะก่อนเสียบซะก่อน
ไปรอบพิเศษ
อึ๊บเออ <laughs> เอาหลอดใหญ่ๆกว่านี้เนาะ บ่ออก โอ้ยดูจุดตาสุด
อยากเบ็ดจำมาเลย
แท่งต้องให้มันได้แล้วครับได้แล้ว
เดี๋ยวเลยวิตาเดอะอะไรงป้าโลนี่ดิ
น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว แสบความ อุ้ยขาดอย่างเดียวครับ ก็คือความเย็นแซ่เย็นนี่ปะโต
เอาความสดมึงได้เอาความเย็น
โอ้สุดยอด
ไม่ไหนเลย
เบิ่งนี่
อันก็รุ่นกี่ที่ไหนกี่
รุ่นกับการนี่เนื้อเป็นวุ้นเป็นวุ้นวุ้น
บิดลูดดัดไม่เอก ลูดดัดลูดดัด
อันก็ปั้นบุญ
เป็นวุ้นวุ้นนี่ครับ
สนายที่ไหน
เบิ่งนี่
ไม่ไหนอัน
โอ
สนายไม่ไหนเนี่ย
้ โอ้
เช็ดจำเรียเลือนบุญเรา
เห็นบ่เป็นน้ำเลยบัดนี้เห็นบ่
เอาดูด
คันเป็นน้ำแล้วมักขนาดเนาะ
มากเลยแฉะแฉะจังหน่อยคักขนาดใหญ่แล้วสามารถอันนั้นเนาะ
คันเป็นคนก็20 18หรือ20เลยครับเป็นคน
ซีดอาเลย นี่ครับก็คือ เบิดโคกนี่เหลือแค่นี้บ่ต้นตาลนี่
มาเพชรตื้อในกันดี
เจอครับอันตำปืนก็ขนาดอีก
บ่ ตำเลยบ่นี่
ตำแล้วหาบ่ได้แล้ว
ต้นตาลนี่ตำเลยนะนี่
ต่ำที่สุดก็
โอ้
ต่ำที่สุดของประเทศไทยแล้วที่
นี่คือประเทศไทยแล้วที่ว่าตำเลยได้กินลูกมันป่านู่นน่ะบ่ธรรมดาเด้อครับตาลอยู่นี่เด้อ
ช่วยรถ
10 กว่าเมตรพุ่นได้นี่เลย
10 กว่าเมตรก็ต่ำที่สุดจุแหละ
ฮะ เถอะเสือ10 เมตร20 เมตรฮอดอยู่บ่
10 เมตร
บ่ฮอดเนาะ
แต่ตาลนั้นบ่
โอ้ 10 กว่าเมตร
25 เมตรหรือ30 เมตรตัวตาล
ถึงจะได้กิน โอ้
เจ้าเนียนบ้านยังไงยังบุเซง
อ๋อขึ้นตาลนี่3 มือจังได้กิน
3 มือ
3 มือนี่ได้เครื่องหนึงเครื่องต้น มือที่6แล้วก็ฮอดหน่วยบัดนี้มือโอ้
อันประมาณ10 เมตร
เป็นตะแซบขนาดเนาะกันว่าตาลปานนั้นเนาะ
ไปให้โจรนะบุโจรนะลูกมือไปใด
โอ้
โจรเกลเลยได้
เออ
3 มือ
ครับ
แก่เลย
อ๋อกินเจ้ายิ้ม
ต้องพอดี
อร่อยมากๆเลย
ฮะ อร่อยแค่ไหน
มากมาก
อูมามิ ตะยกต้องยกนิ้วอะไร โอเคนิ้วโป้ <laughs> ถ้านิ้วกลางนี่ไปแล้วได้นี่ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาแรงเลยครับอากาศกับโพลเพลโพลเพลค่ำๆมืดๆนะครับ
ก็ดีอยากกินดีฮะเนาะ
ถ้ามืดกว่านี้ผมก็คือบ่กล้ามาดอกทางนี้ปอบหลายเพิ่นว่า
ปอบหลอกกินตาล
<laughs> ปอบเลาะกินตาล ชิมชิม นั่นยายนี่เพิ่นบ่ย่าน very good แซ่บขนาด
ปีกละปาจุมารีได้
ฮะ <laughs> อันนี้ภาษานี่ผมบ่สามารถแปลได้เด้อครับผม <laughs>
ปีกละปาจุมารีได้
บ่สามารถแปลได้ฮะ จ้ะ
ต้องกินมากินตาล
โอ้อิ่มตาเลยครับ
ปีกละปาจุมา
มาถ่ายคลิปนี้อิ่มแล้วครับเบิ่งตี
อันละงอดเออเดี๋ยว
มันยังนิ่มอยู่ครับเบิ่งนี้มันมีเปลือก
หรือตัวเปลือกนอกอันนี้ตกคูดเนาะ
นี่บ่ตัวขาวๆนี่ต้องขูดออกเนาะมันจะฝาดๆเนาะ
ใส่หมูอะไรดี
อัน
กินแต่เนื้อมันก็ บุ่นครับแต่มันก็บ่ค่อยฝาดปานใดครับกินผสมกันเลย
ปีกละปาจุมารีได้ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี
อัน คำนวณผิดพลาดในกระเด็นอันอ่อนเกินในกระเด็น คำนวณผิดพลาด
อันนี้แซ่บกว่าเอก
เจ้ามักจกกินเนาะระวังครับโอ้ยโหดขนาดไม่ใหญ่นี่ ฮะ โอ้ยโอ้ย
มันแซ่บกว่าเอาพี่ช้าง
โอ้ โอ้อีหลีดอกเบิ่งปากเราแดงๆเพิ่นจักเรากินตาเรากินยังไม่ใหญ่นี่
ปอบละฮิตเลย ปอบกินตา
<laughs> นี่ครับ <laughs> ได้ตาลมา 3-4 หน่วยเพิ่นแบ่งให้ครับขอบคุณหลายๆนะครับนี่แหละครับคือน้ำจิตน้ำใจของคนโสนะครับ
เอาลายก็บ่
มีหยังเพิ่นก็แบ่งปันครับ
ให้ลายก็บ่เอา
ให้หลายก็บ่เอาครับเพราะว่าผมเอาเมื่อบ่ได้ครับวันนี้มารถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับเพราะว่ากินก็กินไปหลายอันเลยครับ ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผม
ครับ
เราแบบไม่อีกโซ่แบบไม่อีกแบบ
เอาละครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับ
แล้วแบบไม่อีกแบบ
ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ กินตาลนำกัน
เอาตาลเนื้อคนนี้ จุ๊บจุ๊บเตี้ยเอ้ย
จุ๊บเลยเต้จุ๊บจุ๊บ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
จ้า จ้าขอบคุณครับ